อ่ะพูดถึงโปรเจกต์ยักษ์เลย
ครับ
โปรเจกต์ยักษ์ครับ
ค่ะเป็นไงบ้าง
ฮะโปรเจกต์ยักษ์เลยเหรอ
ยักษ์ใหญ่บิ๊กบึ้มเลย
ยักษ์ก็เขาบอกว่าอลังการเลยโปรเจกต์นี้ของโอลิเวอร์
อลังการงานสร้างจัดเต็มทุ่มงบทุกอย่างจะเป็นแบบพี่ลิเวอร์
โอ้ โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากก็7ประจัญบาน
ยังไงครับ
นะครับก็จะเป็น7ประจัญบานในเวอร์ชั่นของทางช่อง 7 HD
ครับ
นะครับคือก่อนอื่นผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมอ่ะ เป็นแฟนหนังเรื่อง7ประจัญบานมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ผมก็เป็นเพื่อนกับ เฉลิมด้วยเฉลิมวงศ์พิมพ์ เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาก็เสียแล้วนะครับคราวนี้ผมก็เลยหยิบโปรเจกต์นี้ขึ้นมาคราวนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะ แล้วไอ้เวอร์ชันของผมมันจะเป็นยังไงเนี่ยผมอาจจะยังบอกอะไรไม่ได้แต่ว่าเหมือนอยากให้เต็มตัวก่อนเล็กๆว่า
ครับ
เวอร์ชันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันในยุคของเวอร์ชันพวกเราดู
ครับ
นะครับคือจริงๆผมชื่นชมและเป็นสาวกตัวยงของ7ประจัญบาน ก็อยากจะให้ฝากติดตามแล้วก็เปิดใจนะครับมาลองดูเวอร์ชันนี้กันว่าจะเป็นยังไงแต่ส่วนเรื่องมันจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยผมอยากให้ไปติดตามทางช่อง 7 HD มากกว่าว่า 10 EP นะครับเรามีแค่ 10 EP เอง ว่าเรื่องราวเราจะนำเสนอในรูปแบบไหน แต่แน่นอนครับชื่อยังเป็นชื่อเดิม ตัวละครชื่อแต่ละคนดันมหิทาอัคคีเมฆยันจ่าดับจำปอยังมีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เราได้ก็คงจะเห็นแล้วว่าเราได้ใครมาเล่นมั่ง
ครับ
ที่เป็นกระแสก็คงจะไม่พ้นคุณเป้อารักษ์
ไม่อะไร
นั่นแหละครับ
เออถึงมาเป็นอย่างเงี้ยพี่เวอร์
จริงๆนะปัจจุบันเรายังไม่ได้เฉลยด้วยว่าใครเล่นเป็นใครแต่ผมคิดว่าหลายคนหลายท่านอาจ
อ๋อ
จะเดาได้แหละแหมเป้มาต้องเป็นใครใช่ไหมครับด้วยเหตุผลนี้ คือจริงๆโปรเจกต์นี้ผมเล็งเป้ตั้งแต่แรกเลย ผมอยากนำเสนอ หลายปีที่ผ่านมาผมทำแอคชั่นดุดันทำแอคชั่นดูแล้ว หน้าทำอย่างเงี้ย นะ ผมเลยอยากนำเสนอแอคชั่น comedy
ครับ
นะครับเป็นแอคชั่นที่ ถ้าเป็นภาษาง่ายๆนะ ไอ้พวกนี้มันกวนตีนแต่มันก็น่ารักไง
อืม
แล้วก็ผมอยากให้ ครอบครัวดูได้นะครับไม่มีฉากรุนแรง แต่ถามว่ายังจัดเรื่องระเบิดเรื่องอะไรอันนี้ยังเต็มเหมือนเดิมแต่ฉากที่มีลักษณะส่อถึงความรุนแรงส่อถึงความหวาดเสียว อันนี้เราจะงดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแอคชั่น comedy เราต้องการเรื่องของความตลกสนุกระเบิดจริงระเบิดไปหัวเราะไประเบิดไปไอ้พวกนี้มันขำไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ละคนก็ทำออกมาได้ดี นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้
ครับพี่
นะครับ
กับการถ่ายทำหรืองบอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาแบบว่าแบบทุ่มทุนอลังการเยอะงานสร้างมาก
เยอะไหมเออ
ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ทางช่อง 7 HD ให้ความสำคัญ
ครับ
นะครับ แล้วก็ คำว่าทุ่มทุน เลยก็จริงๆ ก็ทุกอย่างที่เรามีเราก็นำมาใช้หมดเลยนะครับแล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ที่
ช่อง
นานๆจะเกิดขึ้นกับทางช่องด้วยเพราะว่าเราใช้พระเอกถึง7คน นางเอกอีกใช่ไหมครับ
ครับ
จากเดิมค่ายเคยทำเรื่องเสาห้า
อืม
ใช่ไหมครับพระเอก5คนแต่ตอนนี้มันกลายเป็นพระเอก7คนนะครับมันก็ มันทุ่มนะเพราะมัน7คนน่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ต่างจากเวอร์ชั่นเก่ายังไงบ้างคะพี่เพราะว่าแบบนักแสดงแต่ละคนอย่างเงี้ยแบบอันนั้นมันจะดูกวนๆแต่ละคนมี
เออที่เป็น
character แต่เนี้ยดูเหมือนใส่
คือผมอยากให้แยกในระหว่างหนัง
หนังครับ
กับซีรีส์ที่อยู่บนทีวี
ครับ
ใช่ไหมครับหนังก็จะมีต้นตำรับของหนัง
ครับ
ใช่ไหมครับตัวละครที่แต่ละตัวที่เขามี character บางคนนำมาเปรียบเทียบกันเอ้ยคนนี้จะเล่นแบบนี้ได้หรือเปล่าจริงๆผมอยากบอกงี้ ผมอยากให้หนังเป็นตำนานของหนัง
อืม
ใช่ไหมครับเป็นตำนานของหนัง
ครับ
การที่ผมกำลังจะบอกว่าเอ้ยลองมาดูเวอร์ชั่นนี้ของผมอ่ะคือผมไม่อยากให้เกิดการเปรียบเทียบว่าเอ๊ะในยุคของโอลิเวอร์ทำแล้วไปเปรียบเทียบกับยุคเก่า จริงๆแล้วผมมิบังอาจเปรียบเทียบเลยอันนี้พูดตรงๆนะครับด้วยความที่เขาเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ในใจของคุณผู้ชมมานานยาวนานมากจนผมมองว่านั่นคือตำนาน แล้วผมไม่อยากให้เปรียบเทียบฉะนั้นในเวอร์ชั่นของผมเนี่ย อาจจะแปลกอาจจะแตกต่างไปมันก็เกิดขึ้นจากการที่ผมนำเรื่องนี้มานำเสนอในรูปแบบของเวอร์ชั่นนี้
อืม
ฉะนั้น ถ้าเราจะบอกว่าภาพยนตร์แล้วมาเปรียบเทียบกับยุคของผมนั้นจริงๆด้วยจากใจเลยผมมิบังอาจเปรียบเทียบแน่นอน
ครับ
อยากให้เขาเป็นอมตะของเขาต่อไปแต่ชื่อตัวละครสถานการณ์จะใกล้เคียงกันแต่จะเป็นรูปแบบอันไหนนั้นเนี่ยแหมโดยธรรมชาติผมก็ต้องบอกว่าอุบไว้ก่อน นั่นแหละครับ
แต่ก็จะมาเพิ่มฉากให้มันมันขึ้น
ให้มันเหมือนขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับให้เข้ากับ
เออ เข้ากับยุค
ยุคสมัยนะครับ
บทขายตัว
คุณชุนครับคุณชุนเป็นคนเขียนชุนเป็นคนเขียน
อืม
ใช่ใช่ครับ
อย่างงบเมื่อกี้บอกว่าแบบค่อนข้างทุ่มไปเยอะ มันเยอะขนาดไหนพี่เวอร์สำหรับพี่เวอร์แล้วก็แบบ
กี่หลักครับ
อุ้ยก็
10
ช่องให้การให้เขาเรียกใช้คำว่าทุ่มใช่ไหมครับก็ได้เพราะว่าเราก็ ทุ่มทั้งสภาพกำลังเงิน
อืม
production กำลังกายกำลังใจ
ครับ
ใช่ครับ
ครับพี่วิวครับ
แล้วก็ด้วยความที่มันเรามีประมาณ10 EP
อืม
จำนวนถ่ายทำเราก็น้อย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแต่ละฉากที่เรานำมา7คนรวมกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก
ครับ
นั่นแหละครับ
มัน
อ่ะพูดถึงนักแสดงหน่อยนักแสดงแต่ละคนเป็นไงบ้างครับปิดกล้องไปแล้วด้วยถ่ายทำเป็นไงบ้าง
คุณเป้อารักษ์เราไม่ต้องพูดถึงเขาเล่นได้ทุกอย่างที่เราต้องการ
ครับ เออคุณภาพ
เขาทำอะไรเราก็รู้สึกได้เลย
เออ
แต่ที่เหลือทั้ง6ท่านก็ออกมาได้ดี
ครับ
นะครับออกมาได้ดีจริงๆถามว่าพวกเขามีความกดดันไหมพวกเขาก็มีความกดดัน
อืม
เพราะว่าหลังจากที่โปสเตอร์ออกไปแล้วมันเกิดการเปรียบเทียบ
อืม
ว่าเอ้ยอะไรนะ ไอ้อะไรมีตลอ
เออ
ใช่ไหมครับมีตลอจริงๆผมจะย้อนกลับไปว่า
แต่เรา
ด้วยความสัตย์จริงผมไม่บังอาจเปรียบเทียบอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เวอร์ชั่นนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นนี้นะครับจะถูกใจหรือไม่ถูกใจผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในวันที่ on air กันนั่นแหละครับ
แต่
แล้วน้องๆแต่ละคนได้กลับไปดูเวอร์ชันก่อนไหมพี่หรือแบบไม่
ดูเขาก็ดูกันนะครับเขาก็ดูกันแต่ว่าผมก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่า อ่ะเราขออนุญาตพูดถึงบุคคลสำคัญในวงการตลกเราคือน้าค่อม จุกเบี้ยวสกุลแสดงโดยน้าค่อมคือน้าค่อม มันจะไม่มีวันที่มีใครแสดงได้เท่าหรือดีกว่าน้าค่อม สมมุติ1ใน6คนนั้นซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นจุกเบี้ยวสกุล
ครับ
มีใครบ้างคะ6 คนที่
หกคนที่ไม่ได้
ก็ตามที่ประกาศไปตามประกาศไปก็เป็นพระเอกช่อง7ทั้งหมดเลยก็จะมีคุณโอ๊ตชาคิดมีคุณบิวนะครับมีคุณแทน มีคุณโหน นะครับ มีคุณแชปวรากรแล้วก็มีน้องใหม่จากTSM อีกหนึ่งท่าน6ท่านรวมกับคุณเป้เป็น 7 ใช่ไหมครับคราวนี้
คุณเป้เป็นเจ็ด
จะไม่มีใครแสดงได้ดีกว่าหรือดีเท่ากับน้าค่อม
คอม
ผมเชื่อว่านับจากนี้ไม่ว่าจะกี่ยุคน้าค่อมคือน้าค่อมถูกไหมครับฉะนั้นจุกเบี้ยวสกุลที่แสดงโดยน้าค่อมเนี่ย
อืม
จะกลายเป็นตำนานของพวกเราตลอดไป
อืม
แล้วถ้าวันหนึ่งมีคนมาแสดงเป็นจุกเบี้ยวสกุล ผมก็เชื่อว่าเขาก็จะเป็นแบบอย่างที่เขาจะไม่มีวันที่อุ้ย แสดงดีกว่าเป็นไปไม่ได้แสดงสู้ไม่ได้เป็นไปได้เพราะน้าค่อมคือน้าค่อมใช่ไหมครับฉะนั้นอ่ะผมเลยมองว่า กลุ่มพวกเขาคือกลุ่มตำนานนะครับแล้วก็กลุ่มผมเหมือนเด็กที่เกิดในยุคนี้ ใช่ไหมเราก็จะไม่เหมือนผู้ใหญ่ที่เกิดในยุคนั้นใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละยุคก็จะมีความสำคัญแล้วก็มีทรงคุณค่าของแต่ละยุค ผมได้อ่านคอมเมนต์เยอะนะครับถึงการเปรียบ ผมเข้าใจแล้วผมก็เคารพในสิ่งที่คอมเมนต์มาทุกคอมเมนต์เพราะถือว่าทุกความคิดเห็นทุกคนมีสิทธิ์ถูกไหมครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในมุมต่างๆอันนี้ผมเคารพสิทธิ์แล้วก็เคารพทุกคอมเมนต์แต่ว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ยังไม่เคยพูดที่ไหนด้วยก็เลยอยากจะบอกว่า ยุคนี้ก็ขอลองเปิดใจดูครับว่าเด็กยุคนี้เขาเล่นกันยังไง
อืม
ใช่ไหมครับเราอาจจะนึกถึงน้าค่อม1ใน6คนนั้นอาจจะเป็นจุกเบี้ยวสกุลอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจแต่ผมด้วยความเคารพว่า น้าค่อมคือสุดยอดที่ไม่มีใครเปรียบได้ไม่มีใครเท่าได้
อืม ครับ
ลองเปิดใจให้เด็กพวกนี้มันดูนั่นแหละครับ
อืมแต่ละครหรืออะไรของพี่ว่าเวลากำกับอะไรเงี้ยก็คนแบบพูดถึงมันเป็นกระแสฮิตตลอดเลยเงี้ย
เรตติ้งก็จะ
เป็นไงบ้างเออเรตติ้งดีทุกเรื่องเลยพี่เออ
โอ้อันนี้ ต้องขอบคุณ แฟนๆด้วยครับด้วยความ เมตตาของผู้ใหญ่ทางช่อง 7 HD แล้วก็รวมถึงนักแสดงที่เขาแสดงดีจนผมอาจจะไม่ต้องกำกับอะไรมากนะครับ
ครับอืม ครับอืม
มียูลงยูริอะไร
มีแผนเรื่องอะไรอีกคะนอกจากเรื่องนี้
แต่เรื่องอะไรไหม
ในอนาคตข้างหน้าเรามีโปรเจกต์กับทางช่อง
ยูริ
7 อยู่อันนี้ เขาชอบให้พูดว่าขออุบเอาไว้ก่อน
เป็น เออ
แต่ปีหน้ามีแน่นอนครับ
มันเป็นเกี่ยวกับอะไรที่ว่ามันเป็นยูริมันเป็นวายมันเป็นอะไรที่เราแบบ
เหมือนตอนนั้นที่เคยถามว่าแบบยูริหรือวายหรือเปล่า
เรา ว่าเป็นวายนะเออยูรินะ
โอเคเดี๋ยวเราแยก2ประเด็นก่อน
เออ
<laughs> เดี๋ยวยูริเก็บไว้ก่อน
ยูริก่อนนะเอา
เอาโปรเจกต์กับทางช่อง
สองช่องก่อนนะโอเคครับ
เรายังมีอยู่ หลายโปรเจกต์
อืม
อย่าให้ผมนับเรื่องเลยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวคนอื่นจะบอกว่างานเยอะแต่จริงงานเรายังไม่เยอะ
อืม ไม่แต่เขาบอกว่าพอแบบโปรเจกต์ที่จะเปิดไม่ต้องเป็นลับอะไรเงี้ยของพี่เบิร์ดคือมันต้องเลิศต้องปังอยู่แล้วหลายคนก็แบบว่าเออตั้งหน้าตั้งตารอว่ามันจะมีเรื่องใหม่
ครับ ก็ปีหน้าเรามีครับเรามีเพราะตอนนี้ยุคมันเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นเรื่องของซีรีส์แล้ว
เออ
เราสังเกตไหมครับว่าตอนนี้ เราจะดูซีรีส์ที่มีความยาวระหว่าง8ถึง12 EP
อืม
ใช่ไหมครับ
ก็เพียงแค่นั้น
ทางค่ายก็จะผลิตลักษณะแบบนี้ออกมาให้กับทางช่องแล้วเราก็ได้รับโอกาสจากช่องให้ผลิตแนวซีรีส์ตรงนี้ด้วย ส่วนเมื่อกี้คำถามเรื่องยูริยังอยู่ในโปรเจกต์ที่เรากำลังคุยกันอยู่ครับเพราะจริงๆแล้วอ่ะผมเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าผมอยากทำยูริผมอยากทำบู๊แบบหนักๆอยากทำบู๊แบบ
ยูริ อ๋อ อืม
นางเอกโด
โดน
นตีนได้อ่ะ
โดนระเบิดโดนอะไร
โดนระเบิดโดนอะไรได้
<laughs> โดนระเบิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มีเล็งไว้ไหมพี่ว่า
โปรเจกต์ของเราอยู่ในระหว่างของการคุยในเรื่องของบท
ครับ
ใช่ไหมครับพอบทมันจบหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดทำการ cast
แคส
นะครับแล้วก็หาผู้เหมาะสมเข้ามา
ครับ
แต่ยูริอันเนี้ยอาจจะขยับไปข้างหลังหน่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรามีโปรเจกต์กับ
อืม
ในเรื่องที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ เรายังมีโปรเจกต์ภาพยนตร์อีกด้วยนะ
เอา
ใช่อย่าง31 ธันวาเนี้ย ป๋าโกพิเชษฐ์ศิลชา
มีเรื่อง
ขอปิ๊บดิบ
ตอบดิบดิบ
ใช่ปอบดิบดิบ
ตอบดิบดิบ
นะครับเข้าฉาย31 ธันวา
วันนี้ปีใหม่เลย
ป๋าโกกำกับผมเป็นผู้ช่วยนะ
อ๋
อ่า
อ
ไม่ป๋าโกก
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ว่า
ำกับครับผมเป็นผู้ช่วย31 ธันวาก็จะเข้าฉาย แล้วก็จะเป็นภาพยนตร์ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกในปีนี้มั้งที่ฉายพร้อมกับสปป.ลาวด้วย
ครับ
ในวันที่แล้วก็วันที่23เรามี รอบ
รอบ
เพลส
รอบเพลส
ใช่
24 24 23
23
23 23 ธันวารอบเพลสนะ
23 ธันวาใช่แล้วก็
จัดที่ไหนรอบเพลสครับ
จัดที่
ฮะ
เดี๋ยวใกล้ๆที่ไหนนะ เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์โอเค
ใช่แล้วในปอบดิบดิเรามีเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยนะ
อะไรอะครับ spoil
ยังเดี๋ยวไปดูวันที่ 23 นักแสดงที่เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ
เดี๋ยว 23นะ ไปจริง
แล้วก็เป็นเจ้าแรกด้วยเดี๋ยววันที่ 23เขาก็น่าจะมางานด้วยเหมือนกัน
อืม โอ้
ตำนานเหมือนกลับมากันหมดเลยทั้งแบบตำนานปอพี่ยิ่ง
ใช่
ตำนานปอบ
ยงอะไรหลายคนเลย
ก็นำโดยพี่หน่อย
ไม่หน่อยไม่หน่อย
แม่หน่อยที่เราบอกว่าปอบหยิบ
ปอบหยิบ
ใช่ไหมครับแล้วก็เหล่านักแสดง
หมอปลา
อุ้ยรู้ได้ไง
ปลา
รู้
แหมรู้ด้วย
เนี่ยเขา exclusive มากคนนั้นอ่ะเออ
อ๋อครับก็จะมี 23จะเป็นรอบ
ปอปลา
press แล้วก็ฉายจริงก็เป็น 31ครับแล้วก็ทางค่ายก็ยังมีภาพยนตร์
ครับ
ที่กำลังจะทำในปีหน้าอีก
เออ
ใช่
โอ้ยงานเยอะ
งานเยอะมากอะพี่เวอร์
โอ้ยผู้ใหญ่เอ็นดู
เออแต่เยอะจริง
เหรอ
ใช่
มู
พี่เวอร์ได้พักหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับหรือเวลา
เหรอคะมูเหรอคะ
พัก
คุมบางคนบอกว่าโอ้พี่เวอร์ต้องเป๊ะเป๊ะทุกอย่างเลย
ผมก็ได้พักแหละงานเยอะดีกว่าไม่มีงานเนาะเอาตรงนะอันนี้ต้อง
เหรอ เออจริงจริงจริงพี่ว่าจริง
เขาบอกว่าทำ
มีแรง
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณพี่คุยด้วยที่เขียนข่าวเยอะๆ
เออถนัดโซเชียล
เฮ้ยเอาไอเวอร์มากำกับดีกว่าเอาทีมไอเวอร์ทำดีกว่าอะไรเงี้ยใช่
เออถนัดโซเชียลเออ
เขาบอกว่าทำงานกับพี่เวอร์โหด
อ๋อ เวอร์มูเก่ง
โหดมากเขา
โหดจริงไหม
เหรอเนี่ย
บอกเป๊ะมากโหดแล้วก็เป๊ะ
ฮะ
จริงไหม
คือผม
เนี่ยมีคอมเมนต์บอกว่าจริงครับจริงครับเต็มเลย
แค่เป็นคน เสียงดัง
เหรอ
ไม่มีอะไรหรอกผมแค่ คือผมมาทำแอคชั่น
เออใช่
แล้วผมก็มีแต่ผู้ชายผู้ชายผู้ชายระเบิดปืนเอฟเฟกต์
แล้ว
stunt
ต้องเสียงดังหน่อยนะ
ดังๆหน่อยแล้วมุม
แม่
soft พี่ว่ามีไหมครับที่จริงเวลา
มีอยู่กับแฟนไงเป็นลูกไก่เลย
ปิดเลยดีกว่าถ้าอยู่กับแฟนปิดเลย
ใช่อยู่กับแฟนนี่เป็นลูกไก่เลยใช
เออ แต่อยู่กั่บนักแสดงผู้ชายไม่ได้เราต้อง
ก็ธรรมดาเวลาเราทำมันก็ต้องเสียงดังใช่ไหมครับระบบการบังคับบัญชาในกองอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ นักแสดงกลัวไหม
ไม่กลัวไปพวกนี้มันไม่กลัวผมหรอก
อ๋อเหรอ ไม่กลัวใช่เหรอเขาบอกว่ากลัว
ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวไม่กลัวได้นั่นแหละครับ
เหรอ เออ
ได้
โอเคเนาะ
เวอร์นี่มูเก่งแน่เลยเนี่ย
อะไรนะ
งานเยอะมูเก่งไหมครับมู
อะไรนะ มูเก่งเหรอพี่ นี่ไงมู
แฟนมูเก่ง
อ๋อมีนะ
ใช่แฟนมูเก่ง
อืมแต่ของพี่ว่าต้องมูเก่งทั้งเรตติ้งอะไรทุกอย่างอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ ฝากภาพยนตร์ปอบดิบ
ปอบดิบๆได้พี่ว่าฝากไปแล้ว 31 ได้ครับ
ฝากหน่อยนะครับ ก็ ฝากภาพยนตร์ปอบดิบๆนะครับ 31 ธันวาคมนะครับ
31
เราจะเข้าฉายพร้อมกัน2ประเทศคือประเทศไทยแล้วก็สปป.ลาวเป็นภาพยนตร์เบาสมองช่วงปีใหม่
ครับ ไทยและลาว อืม
พาครอบครัวกันไปดู
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัย
นะครับ เอาขำอย่างเดียวมีความสุขในช่วงปีใหม่ขอบคุณนะครับ
เออ ขอบคุณครับขอบคุณพี่เวอร์ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมเหรอ
ใช่เคยมีคนไปลงทุนหรือเพื่อนชักจูงไหมแล้วมันเป็นแบบตอนนี้เป็นดราม่าหนักเลยอ่ะ มีไหม
เรื่องข่าวดราม่าผมว่าผมไม่ขอความเห็นดีกว่า
เออไม่
ก็โอเคเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าใครจะถูกใครจะผิดขอให้มนุษย์เรารักกันดีๆ
ครับ
ปองดองกันอยู่กันอย่างมีความสุข
ครับอืม
safe สุดนะเนี่ย
เซฟชม
safe
ไม่ของพี่ว่าเคยมีไหมพี่ว่าของพี่ว่าเคยมีไหมคนมาชวนลงธุรกิจทำ
safe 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 นี่ก็เขี่ยจังเลยนะ
ธุรกิจไม่นี่เร็ว
แล้วเดี๋ยวเขาก็พอผมพูดผิดจังหวะเลยปั๊บ
ยอดกำลังขึ้น ไม่ขึ้นวิวกำลังขึ้นเร็วๆ
โหไอ้นี่ก็ต้องระวังคำพูดนะเนี่ย
เพราะว่าแบบถ้าถามทัศนคติก็แบบว่ามีคนมาลงทุนธุรกิจสมมติว่าพี่เวอร์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันต้องไม่มี
ไม่มี เพราะว่าผมเป็นคนไม
เซฟ่
เคยเห็นเงิน100 ล้านอ่ะไม่เป็นไรหรอก
อ๋อเงินอยู่กับพี่เวอร์ไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะครับ
เงินอยู่กับพี่เวอร์ไหม
อยู่กับผม
มีเอาไม่ได้
นี่ก็พยายามเขี่ยนะ
ไอเดียนะก็บอกไม่ถูก
แม่ไอ้นี่ก็ตอบแบบ
ก็พี่เวอร์ค่ะ
ผม
เออค่ะ
ไม่ตอบอะไรดีกว่าขอให้ทุกคน
ทวนกระแส
มีความสุข
มีความสุข happy ใกล้ปีใหม่แล้ว
แล้วก็จบกันด้วยดี
เออ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งของชีวิตของพวกเขาที่มีปัญหากันก็ขอ
เออ
ให้จบกันด้วยดี
เออ
ขอให้มนุษย์ทุกคนมีความสุขเซฟที่เป่ง
เจอกัน
23เจอกันนะครับ
พี่ว่าไม่ได้ไปหรอกรายการดังอ่ะเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ไปหรอกรายการดังอ่ะที่เขาชอบไปกันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่มีประเด็น
<laughs> โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณคร
ครับครับผมครับครับคัรับครับ
บ